ช่วงนี้ skin ใหม่เข้าบอกเลยว่าอยากได้มากแต่ไม่รู้จะไปเติมเว็บไหนดีนุชพอมีเว็บแนะนำไหมเอ่ยขอแบบคุ้มๆเลยนะ
โอ้โหเจ้าเหมียวงั้นนายมาถูกที่แล้วแหละบอกเลยว่าเว็บเนี้ยดีของจริง
มันขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยตะลึงแมวตะลึง
อ้าวพูดอย่างนี้แสดงว่าไม่เชื่อดิเหมียวงั้นไปดูเลยบอกเลยว่าเว็บเนี้ยเขาดีจริงไป
เติมเงินง่ายๆ
โอ
สะด้วกรวดเร็วกับเติมเกม 24 เว็บไซต์ที่รวบรวมเกมชื่อดังมากมาย เช่น Free Fire ROV กับแพ็กสุดคุ้มถูกกว่าเติมในเกมใช้เพียงตัวเลข Open ID เท่านั้น สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเว็บไซต์เติมเกม 24 ยังมีช่องทางให้คุณชำระเงินได้หลากหลายช่องทาง
โห
พร้อมด้วยโปรโมชั่นมากมายให้คุณฟินทุกการเติมเงิน
ไม่ไหวแล้วเหมือนจะคุ้มมากๆเลยเนี่ยนุชบอกเลยว่าต้องจัดต้องโดน
เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง151แล้วก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกแล้วนะเพื่อนมาสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่างลูกพี่อิโนสุเกะหรือว่า Zephyr skin อิโนสุเกะนั่นเองนะครับจากดาบพิฆาตอสูรนะ ผมบอกเลยว่าโมเดลสวยมากนะครับตัวนี้แต่ติดอยู่อย่างเดียวนะมันพูดมากไปหน่อยแต่เอาเป็นว่าโดยรวมๆก็โอเคนะเป็น skin ฟรีที่แบบมีเอฟเฟกต์สวยมาก โอเคมาไม่ต้องพูดเยอะครับตานี้ผมก็มาในตำแหน่งของ jungle ด้วยนะแต่ว่าตัวนี้ผมก็ไม่เคยเห็นใครหยิบไป off หรอกส่วนใหญ่ก็น่าจะเข้าป่าเลยแหละดีที่สุดแล้วนะครับ Zephyr เพราะปัจจุบันมันก็เป็นฮีโร่ที่เล่นยากนะต้องยอมรับตรงๆครับแต่ที่ผมหยิบมาตานี้เพราะว่าผมเจออ้อยนะ Zephyr นี่ผมว่าแอบชนะอ้อยอยู่นะถ้าบวกกันตัวตัวนะครับแต่ว่าเรื่องการเดินเกมนี่ <laughs> ไม่ทันอ้อยจริงๆนะอ้อยเดินเกมไวกว่านะครับแต่คือตานี้เอามาแก้อ้อยก็จริงนะแต่ผมก็แอบกลัวฟอร์เรนทีมตรงข้ามอยู่เหมือนกันนะครับ Zephyr มันไม่ค่อยชอบฟอร์เรนเท่าไหร่นะมันสู้ไม่ได้ครับ แบบ burst damage แบบปิดฟอร์เรนลงยากอ่ะ ก็เลยแอบจะกลัวๆหน่อยแต่ว่าตรงนี้เจออ้อยบอกเลยว่าไม่กลัวแทงรัวๆไปก่อนครับโอเคเราได้เคลียร์ก่อนนะก็นั่นหมายความว่าเราจะได้ฟาร์มเสร็จไวก่อนแต่ก็ไม่แน่นะครับอ้อยมันฟาร์มไวนะตัวมันแบบฟาร์มไวมาก ไม่รู้จะเก่งไปไหนนะครับล่าสุดก็ยังคงเป็นตัวที่ติดแบนอยู่นะใน patch ปัจจุบัน สัก10ตาจะหลุดมาให้เล่นสัก3ตาได้มั้ง ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วแหละอ้อยอะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเล่นจนแบบเล่นมันไม่เก่งเหมือนเดิมแล้วผมแบบท้อมากเลยก็เลยแบบไม่ได้จับมาพักนึงแล้วครับอ้อยคือตัวฮีโร่มันเก่งนะแต่ผมเนี่ยแหละเล่นกากก็เลยเลิกเล่นไปครับอ่ะช่างมันเพื่อนๆไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไรครับตรงนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวเลนบนน่าจะได้มีปะทะหรือเปล่าอ้อยโหนไปหนึ่งสลิงแล้วหยานเข้าไปลำปิงลำปะยังไงได้หรือเปล่าเพื่อนโอเคโยกมาเดี๋ยวผมจัดให้ ได้วะไม่ได้ครับอ้อยโหนสลิงหนีไปแล้วแล้วลูกพี่มาปึ๊บปึ๊บอิโนสเกะจุกไปก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทีม2ไปไม่โดนครับแต่ว่าดีแล้วที่เราหลบดอกฟอร์เรนได้ ไม่งั้นนี่น่าจะยาวแน่นอนครับอ่ะมาเปิด object กันเลยแล้วกันนะตรงนี้คิดว่าน่าจะได้นะครับต่อให้อ้อยมาก็อาจจะไหวแต่อย่าหิ้วฟอร์เรนมานะวัยรุ่นบอกเลยว่าวงแตกโอเคสวยครับตรงนี้ลิเลียเก็บ Dark Slayer ไปได้หยานยังไงเพื่อน ฮัลโหลมามี่ เอ้ย รอจังหวะครับตรงนี้แหละเรียบร้อยครับจิ้มโดนปุ๊บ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 ตุบ หยานทุบหลับไปเลยครับตรงนี้เพื่อนเรียก warp บอกเลยว่าใส่ต่อจะไปไหนเพื่อนได้เวลาฮีโร่อะไรไม่ต้องกลับบ้านสวยครับตรงนี้เพื่อนเราแบบนัวจัดยังไงดีโอเคถอยก่อนครับตรงนี้ได้แม็กมา1ตัวนะถือว่าโอเคเลยได้ฟอร์เรน1ที่เลนบนแล้วก็เก็บแม็กไป1ตัวที่เลนล่างนะ ต่อ object ตัวที่2ได้ไหมจริงๆก็เปิดเสี่ยงอยู่เนี่ยเราติด object แถมไม่มี punish ด้วยนะครับเสี่ยงที่จะโดนอ้อยล้าได้สูงมากๆเลยนะครับแต่ว่านั่นแหละเปิดไปแล้วก็ต้องเปิดนะโอเคยังไงดีมันมาแล้วเรียบร้อยครับตามที่คิดไว้ตามที่คาดบุยยังไงปึ้ง บอกเลยว่าช็อตนี้พื้นแตกเอ้า ไม่ทันนะครับกลับหลุมไม่ทันแล้วซวยแล้วไง โดนบินอย่าเพื่อนอย่า มันมาแก้แค้นผมแล้วโอเคสวยครับดีกลับบ้านได้ทันนะ แต่หายใจความหมด เมื่อกี้เกือบแล้วผมเฮ้ย Avenger Assemble ว่ะเพื่อนผมเรียกรวมตัวแต่ยังไงตรงนี้เรียกมารับเท้าหรือเปล่าโอ้โหหลายเท้าหลายขาหลายแขนงเหลือเกินแต่ว่ายังนัวยังได้อยู่ตรงนี้ผมเก็บแวนไปได้เอ้ยไม่ใช่หยานเก็บไปนี่หว่าผมเอาดาซี่เอ้ยดีแลกโอ้โห มันนัวจนภาคมั่วไปเลยครับท่านผู้ชมโอเคเอาแม็กมาได้1ตัว โอ้โหมันจะเดือดอะไรขนาดนั้นตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ไหวแล้วนะ <laughs> แบบเหมือนโดนเรียกมารวบโดนลุมกระทืบอะไรเงี้ยแต่แบบมันดันไหวซะงั้นนะพลัง Zephyr ครับพอเลือดเหลือน้อยเนี่ยมันจะทำให้ ตัวมันอึดนะ Zephyr อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับ passive มัน โอเคเดี๋ยวเอาป้อมก่อนครับค่อยกลับบ้านนะ ชิวๆครับมีลูอี้อยู่บ่ต้องยั่น วางหลุมแล้วก็ warp กลับไปได้เลยนะ โอเคยังไงแวนแหลมหน่อยไหมเพื่อนเอ้ยเบรกก่อนมาเยอะแบบนี้ขอเบรกก่อนโอเคผมกลับละสวย ไปครับลุยต่อที่เลล่าตรงนี้จับคนช้าหนึ่งนายแม็กเพื่อนอยากฟันหน้าลูกอีกซีกหรือเปล่าบอกเลยว่าเดี๋ยวส่งเคาะให้ยาเอ้าหลุมทีมผมนี่หว่าผมตกใจนึกว่าแม็กเขาจะ warp กลับหลุมโอเคเขาจะบินหนีไปไหนเพื่อนไม่ทันแล้วสวยครับเก็บแม็กไปได้แล้วจัดไปเป็นออสลอตมาเลยนะครับตรงนี้ โอเคเราจับคนช้าได้แล้วครับเป็นแม็กนั่นเองนะถือว่าสวยเลยแล้วก็เลนบนหยานเก็บฟอร์เรนไปได้ผมว่าน่าจะสบายนะหยานคิดว่า ถ้าต้นเกมกดฟอร์เรนได้แบบนี้ late game ก็อาจจะได้แบบลำชิวๆลำรัวๆนะ ยังไงดีเอา object หน่อยไหมผมเปิดเลยแล้วกันนะครับคิดว่าโซโล่ก็ได้แหละทีมเขาก็คงไม่น่ามีใครมาแย่งเนาะ ทีมเรานี่แบบเดินกันอิสระมากนะครับตานี้ไม่ต้องกลัวพุ่มไหนสักพุ่มล่าสุดก็จะยัดแวนที่เลนบนแล้วอะแต่ดีนะไม่มี creep แวนรอดไปนะเพื่อน โอเคเดี๋ยวผมกลับบ้านมาทำสวนทำฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับหาเงินเนี่ยทุกครั้งที่ผมจะกลับมาฟาร์ม <laughs> เพื่อนผมจะใส่ถ้าผมไม่ไปแล้วเพื่อนผมเสียนี่รู้สึกผิดอีกนะเนี่ยโอเคเขาน่าจะหยอกกันนะครับสุดท้ายก็ไม่ได้บวกอะไรอย่าบวกกันแหละดีแล้วเพื่อน mana ผมหมดนะ <laughs> ต่อให้แบบ ผมเพิ่งตีฟ้าได้แล้วเขาบวกกันอยู่ผมอาจจะทำอะไรไม่ได้ก็ได้นะเพราะว่า mana ผมหมดอยู่อะ กำลังรีครับกำลังรีใจเยวๆ แต่ว่าหยาที่เลล่าจะโดนปิดไหมเอ่ยหรือว่าหยาจะ 1-2อ๋อมีลิเลียไปเติมมีเพื่อนไปเติมเนี่ยผมดูแต่จอคนอื่นจนผมลืมดูตัวเองว่าผมอยู่คนเดียวตอนเนี้ยโอเคยังไงสวยครับได้แวนแต่ว่าก็ต้องแลกไปอยู่ดีนะ สภาพดูแต่จอคนอื่น <laughs> กลายเป็นผมที่ยืนอยู่คนเดียวซะงั้น โอเคสวยครับตรงนี้ก็เก็บแวนไปได้1ตัวตามต่อด้วยดีแลกแน่นอนหรือเปล่ามาอีกแล้วอ้อยมาอีกแล้วโอเคได้อยู่ครับตรงนี้เก็บดีแลกไปได้แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีนะ โอเคเหมือนไฟจะเรียกหาเรารัวๆบอกเลยว่าตรงนี้นัวอีกแน่นอนโอ้โหถอยดีกว่าเพื่อนไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีถอยที่ไหนแล้วใส่ดีครับ โอเคจุกออกมาได้แต่ว่าเรียบร้อยครับโดนสายการบินแม็กแอร์ไลน์นะคุณจะไม่ตายเพียงลำพัง มันเอาผมจริงว่ะยังไงเพื่อนได้หรือเปล่าตรงนี้นัวๆเรียบร้อยครับดีแลกรอดแต่ว่าแม็กเข้ามารับให้แทนโอเคอย่างน้อยก็มีตัวตายตัวแทนนะ ไปลุยต่อที่ตรงกลางตรงนี้โดดไปก่อนครับเก็บ2หรือเปล่า ดีแลกนะดีแลกโอเคได้อยู่เพื่อนเรามาเติมตรงนี้มีบินมาอีกแล้วสวยครับเราเก็บ2เพื่อนเก็บ1ทั้งหมดกลายเป็น3ทีมเขาจะเหลือ2ยังไงดีเราจะเอาป้อมสัก1สัก2ป้อมหน่อยไหมเพื่อน โอเคป้อมมันอยากเอาอยู่แล้วครับแต่ว่า creep ไม่อำนวยนะทีมเขาแบบกัน wave ไว้ค่อนข้างดีเลยครับตรงนี้เหมือนฟอร์เรนอยากจะเข้ามาลำนะดูออก โอเคยังไงกลางยัดหน่อยปะ อยากได้ป้อมกลางอยู่นะครับแต่ว่าไม่กล้าเข้านะใจไม่ถึงขนาดนั้นครับกลัวฟอร์เรนนั่นแหละไม่ใช่อะไรถ้า off เขาเป็นตัวอื่นก็อาจจะ กล้าเข้าไปอยู่ อ่ะสรุปแล้วก็ไม่ได้เข้านะกลับมาตี Dark Slayer กันดีกว่าเพื่อน ใครอยู่ละแวกนี้ก็ช่วยๆเหล่ตามอง minimap มาหน่อยนะเพื่อนมันจะตายแล้ว <laughs> ไม่ใช่อะไรครับขี้เกียจตีนานนะโอเคมีหยานเข้ามาช่วยแบบนี้ก็อุ่นใจนะครับ ฮัลโหล ไม่เอาฟอร์เรนเลย เฮ้ยฟอร์เรนนี่แบบน่าโดนมากนะผมว่าถ้าหยานเติมผมหน่อยอ่ะอาจจะได้ครับโอเคไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว fight หน้าค่อยว่ากันครับเนี่ยฟอร์เรนก็แหลมมากเลยอะผมอยากได้เขามากเลยแต่ตัวผมมันปิดไม่ไหวอยู่แล้วไง ไม่เป็นไรครับก็เวทเล็กๆน้อยๆเอาไปตรงนี้ขออนุญาต teleport กลับบ้านโอเคสวยครับ ขโมย buff แดงเสร็จก็ warp กลับมาเติมเลือด แบบนี้สิดี ชิ้นสุดท้ายก็ก่อเกิดไปเลยนะเพื่อนๆแต่ถ้าใครอยากได้ damage ก็มุรามาสะอีกชิ้นป่ะเจ้าเกาะแดงอ่ะ แต่ผมแนะนำก่อเกิดนะ ช่วง late game มีประโยชน์กว่าเยอะครับช็อตลัดดงลัด dark อะไรอย่างงี้เนาะเฮ้ย ถ้าอยู่คนเดียวบอกเลยว่า แยกย้ายดีกว่านะครับแม็กตัวเบลเลอร์เลยนะถ้าอยู่คนเดียวผมอยากจะปะมือเขาอยู่นะครับอ้อยน่าจะไหวน่าจะไหว โอเค ยังไงต่อดีรูปเกมตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเดินมาแบบ ได้อยู่นะทีมเราค่อนข้างได้คุม map เยอะเลยอ่ะสบายอยู่ครับ เดินแบบไม่ค่อยต้องกลัวอะไรกันเยอะนะแต่ว่าก็จะประมาทไม่ได้นะครับทีมเขาก็เอาเรื่องอยู่ปึ้งโดนไปก่อนตรงนี้ แต่เสียดายที่เป็นดีแลกหน่อยสิ ถ้าเป็นตัวอื่นน่าจะ work ครับเมื่อกี้โอเคยังไงดีได้ปะได้ปะนิดเดียวปึ้งโดนไปก่อนสวยครับตรงนี้เก็บแม็กมาได้โอเคสวยแยกย้ายดีกว่าเพื่อนยาอ้อยยาขอร้องเฮ้ยเอา ลิเลียกระโดดออกวงครับเมื่อกี้เรียบร้อยเลย มีพลทหารไม่ได้กลับมาที่ฐานทัพกับเราอะเพื่อน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแก้แค้นให้แล้วกันนะครับ บอกเลยว่าแค่นี้ต้องชำระไอ้อ้อย มามันหัวแม่แล้วเพื่อนจังหวะนี้จกแปะระเบิดไปก่อนหนึ่งทีจนมุมหรือเปล่าโอเคผมเติมอยู่ปึ้งแล้วโดดไปครับเก็บแวนมาได้ยังไงดีแล้วตามต่อด้วยใครไม่รู้มองไม่ทันออกฟาเรนติโน่นี่เองโอเคและไอ้หมอนี่ยังไงสวยครับแล้วหยานที่ผมลำยับโคตรเอาโคตรอันตราย หยานบอกต้นเกมอ่อยให้ก่อนนะครับ late game ถ้าผมได้ของเกมนี้ก็อาจจะมีเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะ หยานแบบรับมีดคมๆสวยครับทีมเขาเหลือ2ตัวไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะไม่มีตัวตีบ้านด้วยนะครับ carry ไม่อยู่เนาะฟึบ โอเคน่าจะขึ้นยากอะปึ้งจิ้มไปก่อน อย่างน้อยก็ได้สลัดเกิดออกจากตัวอ้อยนะเฮ้ยเอาชีวิตบอกเลยว่าเอาชีวิตเฮ้ย ไม่รอดนะครับโดนเผาตายเผาแรงเกินแม็กโอเคเพื่อนเรียกเราก็ต้องไป Adventure Assemble ฮึบตุ้มตุ๊ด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 สวยฮะเก็บ2สยองขวัญหรือเปล่าตรงนี้เหลือใคร1ตัว เอา อ๋อเขาอยู่ในนู้นนะตอนแรกผมนึกว่าเดินมาผมมองไม่เห็น โอเคสวยครับก็เป็นทีมเราที่คว้าชัยชนะมาได้นะสำหรับตานี้แล้วก็เอา victory ไปกินโอเคสวยจัดไปก็ไปดูผลงานกันดีกว่าว่าตานี้ลูกพี่อิโนสุเกะผมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็เป็น Conqueror 7 Star แล้วก็ได้คะแนน MVP มาด้วยนะครับตานี้สวย โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นั้นเพื่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วก็เหมือนเดิมนะใครที่อยากจะเติมเกมผมก็มีเว็บเติมเกมมาแนะนำกับเว็บเติมเกม24นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะเพื่อนสามารถกดเข้าไปเติมกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย